ตอบไปได้เลย ตอนนี้รับเยอะมาก
ของดิจิตอลทีวีเราต้องการนักศึกษาจบใหม่ในส่วนที่มี skill ของนิเทศศาสตร์ ฝ่ายผลิตรายการพวกครีเอทีฟสร้างสรรค์ออกแบบ เข้ามาร่วมงานกับเราเยอะจำนวนมาก เราเลยตัดสินใจมุ่งมาที่มอกรุงเทพก่อน
ว่าก็ควรที่จะ การแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เอกสารเตรียมให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วน
เรา